สวัสดีจ้าอยู่กับช่องโมนาภาษาคแมจ้ะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมามัดกระเทียมกันจ้ะ อันนี้เป็นกระเทียมที่โมนาปลูกเองจ้ะ ขั้นแรกเองก็จะมาทำความสะอาดก่อนเนาะ โอ้ยไก่เอ้ยไก่ ไก่บ้านโมนาหลายจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อ มันกำลังจะหาไข่จ้ะ มันกำลังจะไข่เนาะมันก็เลยรองเนาะ มาดูกระเทียมต่อนี้เองทำความสะอาดก่อนจ้ะขั้นแรกเนาะเองก็มาตัดทำความสะอาดอย่างนี้เนาะตัดรากตัด เปลือกที่มันติดดินติดอะไรนะออกเวลาเองมัดมันจะได้ดูสวยงามจ้ะ เนาะ นี่จ้ะตัดออกอย่างนี้ก่อนเนาะ มาดูไกลๆจ้ะ เองก็ลอกอันนี้ออกก่อนเนาะนี่ลอกพวก เศษพวกดำๆพวกอะไรพวกเปลือกพวกอะไรออกแล้วก็ตัดรากออกอย่างนี้จ้ะนี่ ทำความสะอาดก่อนเนาะ นี่ก็ทำความสะอาดแบบนี้ก่อนรากไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดออกหมดจนกุดเราจะไม่ต้องตัดออกหมดตัดเอาไว้ยาวๆอย่างนี้นะเพราะว่าเวลาไปปลูกเดี๋ยวมันไม่งอกจ้ะ อย่าไปตัดออกจนกุดเด้อนี่ตัดเอาไว้เหลือแค่นี้ มันก็ลอกทำความสะอาดอย่างนี้ก่อนเนาะ คอยไปมัดนี่ตัดราก ตัดออกแค่นี้พอจ้ะ เพื่อความสวยงามถ้าไม่ตัดออกเลยมันก็รุก นี่รากมันยาวเนาะ มันก็รุกสกะกะคิเรสกะกะก็ภาษาเขมรจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจะพูดเขมรให้ฟังเรื่อยๆแหละต่อไป <laughs> จะได้รู้เขมรเนาะเพื่อนๆนี่ก็ลอกออกอย่างนี้ กระเทียมหัวไม่ใหญ่เท่าไรจ้ะหัวก็ขนาดนี้เลยจ้ะ แต่ว่าปลูกก็ไม่เยอะปลูกพอแต่กินถ้าขายก็ไม่พอขายดอกจ้ะ กินก็ไม่หมดดอกเอาไว้ฝาก ญาติพี่น้องอะไรอย่างงี้ เนาะเวลามีงานมีการไปบุญไปอะไร ก็ถือไปอย่างนี้เนาะ นี่จ้ะ ทำความสะอาดอย่างนี้ก่อนเนาะแล้วก็จะไปมัด ไปมัดกันต่อจ้ะนี่ จ้ะ นี่ก็ตัดรากตัดอะไรออกก่อนอย่างนี้เนาะเดี๋ยวก็จะมา เรียงแล้วก็มัดเป็นพวงกันจ้ะ มัดเป็นพวงให้ดูสวย รากมันยาวเองต้องตัดออกถ้าเอาไว้รากยาว มันไม่สวยจ้ะนี่จ้ะ เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปเองก็เอามาเรียงกันเป็นพวงมัดเป็นพวงเนาะนี่โมนานับไว้แล้วเนาะ อันนี้นับไว้แล้วจ้ะ ห้าสิบ บ้านโมนา มัดกระเทียมเขาจะมัดเป็น เป็นหัวจ้ะ สมมุติว่าจุกหนึ่ง ถ้าหัวละบาทอย่างงี้เพราะว่ามันมันหัวใหญ่เนาะถ้าเขาขายหัวละบาทก็จะมัดจุกหนึ่งก็ร้อยหัวอะไรอย่างงี้น่ะ เนาะข้างละห้าสิบ แล้วก็มัดร้อยหัว ก็หนึ่งร้อยบาทอะไรอย่างงี้เนาะไม่งั้นก็ จุกละร้อยห้าสิบบาทหรือว่าร้อยหัวแปดสิบบาทอะไรอย่างงี้ร้อยหนึ่งห้าสิบบาทอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ เฮ้ รู้ว่ามีทั้งหมาทั้งไก่ <laughs> มาน้อยก็หลาย อ่าร้อยหนึ่งห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งแปดสิบบาทอะไรงี้แล้วแต่จะขายเนาะแต่ส่วนมากถ้าหัวใหญ่เขาก็จะขายร้อยต่อร้อยเนาะ ถ้าหัวใหญ่มากก็ร้อยยี่สิบอะไรงี้จ้ะเพื่อนๆเนาะ มันก็จะมาเรียงเรียงอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมามัด นี่ของมัดก็จะเป็นตอกแบบนี้จ้ะนี่ อันนี้เขาเรียกตอก ทำจากไม้ไผ่เนาะ จ้ะ อันนี้เอาไปแช่น้ำให้มันอ่อนก่อนเนาะถ้าไม่งั้นมันจะหักถ้าไม่แช่น้ำมันน่าซื้อมาจ้ะไม่รู้ทำดอก <laughs> ซื้อเข้ามา นี่ก็ได้อย่างนี้แหละเองก็เอามามัดเป็นพวงจ้ะ มัดเป็นพวง เอาสัก สี่ทีเนาะ นี่ปากกัดตีนถีบเหมือนเดิมจ้ะ ใช่ปากกัดตีนถีบนี่ ม้วนอย่างนี้จ้ะ ม้วนแล้วก็เน็บอย่างนี้เนาะ บางคนเขาไม่ไม่เน็บหรอกบางคนเขาม้วนเขาปล่อยเลยแต่มนาทำไม่เป็นจ้ะ มนาต้อง ต้องเน็บจ้ะ นี่ก็ระยะว่ามันห่างพอดีพอดีจะได้สวย บางคนเขาก็ไม่ร่ำไรดอกมัดมัดมัดไว้เนาะเดี๋ยวก็เอากินเลยแต่ว่าเวลาเอ็งแขวนบางคนเขาเวลาแขวนมันก็มองไปมันก็จะดูสวยดีเนาะ จ้ะเน็บไว้ อีกทีหนึ่งเนาะ อีกสองที จ้ะ อืม เวลาเน็บมันจะได้เน็บง่ายจ้ะถ้ามันเสมอกันเนาะ ดึงให้แน่นๆจ้ะเพราะว่าเวลามันแห้งไปมันมันยังไม่แห้งดีเท่าไหร่เนาะถ้ามันแห้งไปมันก็จะเหี่ยวกว่านี้มันก็จะรวมจ้ะไอ้ต้องดึงให้มันแน่นๆนี่จ้ะก็เน็บไว้ อืมก็จะได้แล้วข้างหนึ่งเนาะ ก็จับเต่งๆไปตัดเต่งไป <laughs> ให้กล้องโฟกัสจังหน่อย จ้ะก็จะได้แล้วข้างหนึ่งเนาะ กี่นาทีแล้ว อ่ามาทำอีกข้างหนึ่งจ้ะมันน่าก็มัดไว้แล้วเนาะ เท่ากันไหมนี่ เท่ากัน อืม นี่ทำอีกข้างหนึ่ง นะมัดอีกข้างหนึ่งจ้ะ ดึงแล้วก็หมุนจ้ะ วิธีมัดกระเทียมเนาะเพื่อนๆมัดเหมือนกันไหมเนาะ อาจจะมัดเหมือนกันอย่างนี้แหละเนาะดูไปแล้วก็เห็นขายอยู่ก็มัดเหมือนเหมือนกัน จ้ะ เดี๋ยวจะเอามาประกบกันเนาะ เดี๋ยวจะประกบกันให้เพื่อนๆดู จ้ะ เน็บ เน็บไว้ตรงนี้แหละ นี่จ้ะก็จะได้ สองทางเนาะนี่ สองทางอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเองเอามาประกบกันตรงนี้จ้ะ ช่วงนี้เนาะ ตอนประกบกันต้องใช้ตอกยาวจ้ะเพราะว่ามันใหญ่เนาะ ปากกัด ดึงแน่นๆเลย นี่จ้ะ เน็บไว้ข้างๆนี่เนาะ อ่า อีกอีกรอบหนึ่ง อีกทีหนึ่งเดี๋ยวหาตอกอ่อนๆก่อน จ้ะ อีกทีหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ หมอหน้ามัดไม่ค่อยสวยดอก ว่าเพิ่งแต่หัดเหมือนกัน เพิ่งแต่หัดทำจ้ะ นี่จ้ะ ตัดตรงนี้เพราะว่ามันจะได้เสียบง่ายๆเนาะ จ้ะ ได้แล้วมัดหนึ่งเนาะ นี่ตรงนี้เองก็ตัดทิ้งจ้ะ ตัดทิ้งไปเลย จะได้สวยงาม จะดูสกิสกะเนาะถ้าไม่ตัดทิ้ง นี่จ้ะก็จะได้แล้วมัดหนึ่งเนาะนี่ นี่แหละการมัดกระเทียมของโมนาเนาะ สวยไหม หัวกำลังดีเลยเนาะกำลัง พอใช่เลยจ้ะได้แล้วมัดหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ที่โมนามัดแล้ว อันนี้ก็หัวใหญ่ๆหน่อย จ้ะ มีหัวใหญ่ๆเนาะ หัวใหญ่สุดก็แค่นี้แหละนี่ มัดได้อยู่สองสามพวงจ้ะนี่ มัดเมื่อวาน เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูจ้ะ เนาะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวโมนาจะไปมัดต่อเนาะให้เสร็จอันนี้อันนี้โมนาซื้อมาจ้ะหัวใหญ่ๆ หัวละสองบาทเห็นเขาสวยก็เลยซื้อของเขามาจ้ะเอามาไว้ทำพันธุ์จ้ะทำแนวเนาะ เดี๋ยวจะไปมัดต่อจ้ะเยอะแยะเลยนี่ ยังไม่แล้วจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาชมคลิปให้เด้อ ที่มาดูคลิปให้จ้ะ ขอบคุณหลายๆกำลังใจจ้ะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณเพื่อนเก่าด้วยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากจ้ะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวโมนาก็จะทำคลิปต่อไปจ้ะก็ยังไม่เก่งจ้ะก็จะทำไปเรื่อยๆเนาะ เออขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปให้ด้วยจ้ะ แล้วคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า